พี่นิวกับพี่พอส
นี่คือซื้อเลย แกงเห็ดอร่อย
เนาะ แม่หน่องแกทำอาหารเลิศเลยนะ
เราอยากกิน
หรือว่าแม่น้องก็เปิดร้านอาหาร อาหารอีสาน
ครัวแม่หน่อง โอ้ย
ลอง
โลกโบราณเป็นอะไรไหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีด้วย เอฟ ซี เอฟ ซี แม่น้องเขามาติดตามจะเป็นคีกันเป็นคีนี้
อืม
เอฟ ซี พยาบาลฟินแลนด์
หาลูกซ้าย
มาลูกซ้าย
เราก็ต้องมีโลโก้ เออ
อิ่มเลยบ้าง ผู้ใดอยู่ห่างแน่นอน ตะกายไปเลยบ้าง
ขึ้นมาข้างบน
พอกินซื้อน้ำมามากินแน่จะเกี่ยวใส่แน่
ขึ้นไปร้องร้องเพลงหรือเปล่า
บุยบอส
บอส
อย่างนี้เสียบ ชาหนอกชานมของตำรวจ แกสิบกว่าบาทไปถือคือเถื่อ มึงมีกี่เขาแสบจ้า ฉลองบรรยากาศเรื่องใหม่ ห้องสาวเทือนหน้ากากไง วันหมดแล้วกับคอนเสิร์ตผู้จุนนี่
อืม
กับพี่วิเชียร
กับบิเชียนใช้เลือด
ป๊าดหมอลำคอน
เขาพับอืม
บาโฮด
ครั้งแรกในประเทศไทยไหมเนี่ย
หมอลำอินบาร์โฮส
ไม่หรอ
นี่เขาเข้ากัน
เอา แต่บาร์โฮสเลยนะ
จริงๆแล้วของเราก็คือครั้งแรกทุกอย่างในประเทศไทยใช่
อ่า
เพราะ
อันหนึ่ง หนึ่งเดียวในไทยแลนด์
เพราะว่า เพราะว่าไม่มีใครทำเหมือนเรา
เพราะเพิ่งเปิด
ยืนหนึ่ง
เพราะว่า
ยืนคนเดียว
เออเออเออ
<laughs>
มีเพื่อนคบ
ไม่มีใครยืนด้วย
เออ
เพื่อนเกลียด
เอา
เปิดกบไม่พบเพื่อนป่ะ
มีคนอยู่ร้านไหมครับที่จะเอาชุดชุดบอสไปส่งชุดไอ้ผ้าขาว
เขาสั้น แต่
มันอาจจะ มันเปื้อน
หลังๆมากนี่
ไวน์เป็นอะไรไหม
เอาแม่แม่น้อย
มาลูก
แม่น้อยกาลเกต
นั่นแหละ
ชุดหรอ
อืมเป็น
วันเกิด
เป็น cotton ของ Adidas
วันเกิดจากศัตรู
โอเคโอเค
ก็โทรมา happy birthday
เดี๋ยวพี่เอาไปส่งเลย
คนที่เคยโพสต์ด่าเราก็โทรมา happy birthday นั่นนี่
บอสกับกุญแจห้องอยู่ครับไม่ต่อชุด ก็ต้องเอาไปซัก เขาอยู่ร้านอยู่
ไม่เอาไม่ได้แบบนั้น
ตอนนี้ละกะทิ
ตะแกเหรอเทศกาลเหรอ
โทรบอกเขาว่าเขาเขาน่าจะล้างเลยเขาว่าเดี๋ยวเขาจะฟอกให้
ปีนี้ดวงใหม่แล้วเกิดมาแล้วดวงใหม่แล้ว ศัตรูกลายเป็นมิตรหมด เคอต้าต่างๆก็กลับมา ขอโทษ ที่เคยด่าพวกเราก็กลับมาขอโทษ ทุกฝ่ายที่เคยโจมตีเราก็กลับมาขอโทษเราแล้ว อืม
เขาห้ามลงมา
ขอบคุณมากจ้า
กาแฟน่ะบอล
อืม
อืมบอกไปอีกละ
กาแฟตอนนี้เจ๊
ได้ อุดรอุดรก็เลยอวสาน
จะเข้ามา
อุดรแปดโมงเป็นวะ ต้องไปอุดรแปดโมง
อร่อยอะอร่อย
จะบอก
อืม
เดี๋ยวเพิ่งออกจากร้าน
โอ้หลด
แบบเดียว
หลด
มันดี
มีรุ่นพี่ที่ผิดแนงแข็งใจกัน ก็โทรมา happy birthday ก็มี บางคนเข้าใจเราผิด เมื่อคืนนี้คนโทรมาหาเยอะมากนะ แต่ไม่รับเพราะว่าม่วนอยู่
แรงมาก
ม่วนอยู่ อยู่บาร์โฮสเมื่อคืนนี้ บวกกับพี่เซ้งมา แขกมาก
เอาของลูกค้า
พี่ไกลมากเลยมากก็เลยเปลี่ยนเพี้ยนเพิ่น
น้องน้ำ
มาเดียวกันไปยืนเป่าเขาเป็นเป็นมาม่าสร้างกับ
ลอยนุย
ตัวบวกอะเขาเอื่นออกเขาย่ออย่างนี้นะ
อีหลี บ่กล้าหนังเลย
เราแว่น
ว่าท่านหนวดพี่แจ๊กอะแก้ฉันอยู่ไหนคะนะแต่ก็จะไปใส่เรากัน
เขาหนึ่งเปลี่ยนเปลี่ยนสภาพไปเลย เดี๋ยวเซ็ง
ดูแล ดูแลทุกระดับค่ะใครมาก็ดูแลถ้าไม่เดี๋ยวไปนะ
เดี๋ยวเซ็งแบบกอกเล่าเวอร์ มันขึ้นไปเลยทรงนั่ง
นั่นน่ะสิกลับตอนไหน
เพื่อกลับขึ้นมาอีก
ใช่กลับขึ้นมาอีกแล้วกลับมาอยู่ตัวกับ ก็ไม่เห็นแล้ว
กลับเองมั้ง
request ได้ค่ะ request มาม่ามาเดี่ยวได้ สอบทุก กิริยาบถ ที่กดกล้องวงจรปิด
ดู
ออกมาเร็ว แต่ว่าข้าวหมดแล้วนะ
ซื้อข้าวเหนียวมา
กินแกงเห็ดเล่น ก็อร่อย
แซ่บนะเป็นไงนะ
มีไง น้องเกี๊ยนน้ำเกี๊ยนเนี่ยเกี๊ยนมาเป็นอย่างสดเด่นปลารูปแบบกินเลยนะ
เอาหมดรถแห้งไม่เห็นบ่ อร่อยจริง
นี่แซ่บ
มันก็เห็ดคอนบอก
คนละ feel เลยครับ
อันนี้เขาเห็นยังนี่
อันนี้มัน กรุบกรุบนิดนึง
เห็ดไทยเอาไปของไปของจากขนาดนี้เลย